อาร์สยามประกาศเตือนอดีตเด็กในค่าย อย่าเม้นคุณหลังออกมาพฤติกรรมแฉเจนนี่ อดีตเด็กในค่ายอย่าเม้นคุณ
โอ้โห เขาเรียกไว้
ต้องบอกเลยว่าหลังออกประกาศปิดค่ายเพลงได้หมด
แค่ดูตัวก็สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่วายได้โดนดราม่าชุดใหญ่เมื่อเด็กในค่ายออกมาแฉพฤติกรรมเปรียบเทียบทอดทิ้งลูกน้อง และจนรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างจ๊ะอาร์สยามออกมาเตือนพฤติกรรม
พวกมาขอกันเอาแท้งมานานแล้วมันมีเงินล้วง
เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ดราม่าขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าของค่ายเพลงดังชื่อก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ได้ออกมาประกาศปิดค่ายเพลงเป็นระยะเวลา 6 เดือนหลังจากพิษโควิด-19 แทบ กระแทบทำให้ไม่มีงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์พร้อมทั้งยินดีให้กับเด็กออกจากค่ายพบ